เย้
พวกเราลงมาชุมนุม
วู้
ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์
ประชุมกัน
เดี๋ยวตั้งแคมป์
ตามมา
เขาร้องเพลงนี้กันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยพวกนายเตรียมคบไฟมาหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เราจะไปเดินป่ากันตอนกลางคืนด้วยนะ
ไม่ได้หลงเหรอ เอามาสิเราเอามา
เตรียมเตรียม
เฮ้ย
เอา
ใช
อีกแล้ว
ของเราพิเศษกับเพื่อน
่
เอาอีกแล้วหาทำอีกแล้วหาเรื่องผมบอกเลย
เฮ้ย ทำไมอะพี่โม
ไม่รอดอีกแล้วทุกคลิปเลย
จะบ้าเหรอครั้งนี้เนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้คอยดูแลพวกเราตลอดเวลา
อืม
กรมป่าไม้
ไม่มีทางที่เราจะต้องเจออะไรแน่ๆแล้วก็ฉันเนี่ยพกเนื้อมาด้วยเพราะว่าวันนี้พวกเราจะย่างบาร์บีคิ
จริงครับจริง เย้
วู
ว
้
เอ๊ว่าแต่พวกนายจะขับรถอะไรไปอะนี่ไงฉันเช่ารถมาแล้วนี่คือรถของทางกรมป่าไม้พอดีแล้วเขาบอกว่ารถนี้เนี่ยเป็นรถที่สามารถบุกน้ำลุยไฟแล้วก็สามารถทะลวงน้ำทะลวงบกทะลวงอากาศได้หมดเลย
ว่า ทะลวงทะลวงได้หมดเลยเหรอ
อะไรเนี่ยแต่ว่าคนที่จะขับน่าจะต้องเป็นนายอะสล็อตเพราะว่านายอายุเยอะสุด
แล้วถ้าลวงไปไหนนี่
เอ้า เกี่ยวอะไรอ่ะอ๋อใช่สล็อตอายุเยอะสุดส่วนฉันอายุน้อยสุดปะให้
แก่สุดเหรอ
แล้วให้สล็อตขับ
งั้นทุกคนขึ้นมาเลยนี่คือรถบ้านของฉันเอง
ว้า
อุ้ยมีเตียงนอนในตัวด้วยนะบอกเลยฮ่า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 
ว เฮ้ยมีเตียงเออมีที่นอนด้วยข้างในอ่ะ
ใช่งั้นฉันจะนอนบนเตียงพวกนายนอนในรถละกัน
โอเคได้เลยนอนแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดิดิฉันจองมาตั้ง 5,000 แน่เอาล่ะทุกคนลุยกันเลยคืนนี้ต้องสนุกแน่
ยาฮู
เฮ้ยทุกคน
อ่าว่าไง
ว่าไง
วันไหน
คืนนี้ตามสัญญาพวกเราจะรอบกองไฟกันนะจ๊ะ
ยา
โอเ
ฮูบาบา
ฮ
ค
ฮูฮูบาบาฮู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 
ู
โอ้มีปิ้ง
ฮู
เฮ้ยนายเป็น
ฮูฮู
ย่างเกาหลี
อะไรอะ
ฮ่าฮ่า
ด้วย
น่าคนป่าแล้วนะ
เฮ้ยก็เราต้องทำเป็นวิถีคนป่าไงเอ้ยว่าแต่ทำไมเสียงวิทยุอะไรจี่ๆเนี่ยลองเปิดวิทยุดูหน่อยซิว่ามีอะไรเปล่า
ดูดิ
มันพังแล้วหรือเปล่า
นี่เหรอ อะไรนะ
ใช่
อุ้ย
ประกาศประกาศประกาศแจ้งเตือนจากศูนย์วิทยุท้องที่หากคุณได้ยินข้อความนี้รีบออกจากป่าทันทีขอย้ำให้รีบออกจากป่าทันที เกิดอะไรขึ้นน่ะ เราได้ตรวจพบสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่ทราบชื่อมันบุกรุกเข้ามาในป่าที่คุณกำลังตั้งแคมป์อยู่ในขณะนี้มันเกลียดแสงไฟแสงแดดและที่สำคัญมันเกลียดการถูกจ้องมองเป็นอย่างมาก แล้วมันไม่ชอบให้ใครเข้าไปใกล้ๆด้วยโปรดระวังถ้าเกิดว่าเจอมันแล้วก็อย่าสบตาเจ้าตัวนี้และจงจำไว้ว่าให้ห่างไว้และอย่าลืมพวกนายต้องอยู่ในที่ที่มีแสงเสมอโอ้โห
โอ้
ให้ตายเถอะนี่อะไรกันเนี่ย เรามาตั้งแคมป์เหมือนที่พี่โมบอกเลยตั้งทีไรตายทุกที
ใช่
ไง และยิ่งนายเป็นคนชวนนะ ทุกครั้งเลยอุ้ย
โธ่อุ๊ย เสียงอะไรน่ะ
ไฟดับ
เขาบอกว่าวิธีการรอดจากที่นี่มีอยู่ทั้งหมด4อย่างด้วยกัน 1. ตั้งแคมป์ไฟไว้ให้พร้อมรักษาค่าสติและเราจะปลอดภัยถ้าอยู่ในไฟนี้และสามารถเก็บไม้จากรอบๆป่าเพื่อมาเติมฟืนได้ 2. ถ้าพวกนายได้ยินเสียงแบบเมื่อกี้นั่นหมายความว่าพลังงานหมดแล้ว และเราต้องเอาแบบอุปกรณ์ไปซ่อมตรงที่จ่ายพลังงาน และ 3สามารถล่อไอ้เจ้าตัวประหลาดนี้ที่ชื่อว่ารอนนี่ให้มันมากินเนื้อได้แต่ว่าห้ามมองมันหรือเข้าใกล้มันมากเกินไปและ4ถ้าอยากจะออกจากที่นี่แล้วก็ต้องชาร์จแบตรถให้เต็มถึงจะออกไปได้
อืม โอ
โอเคตอน้นี้ฉันเป็นคนเก็บฟืนแล้วนะฉันมีฟืนอยู่ประมาณ
รถเทสลา
ฉันมีเหมือนกันฉัน
8 อัน
เออลองใส่ลงไปสิ
ลองเติมก่อน
โอ้โหแล้วเติมเท่าปิ๊ดเดียวเนี่ยนะ
โอ้
เอาแล้วใครจะไปซ่อมล่ะเพื่อนมันพังแล้วนะ
อ่ะอีกอันนึงอะ
นี่ไงอีวาอีวาอีวามานี่อีวามานี่อีวามานี่
คนที่ไปซ่อมได้ก็ อีวาย
เก็บเก็บเก็บ
เราไปกันสองคนนะ
นายต้องเก็บนะเนี่ย
โอเคเราเก็บแล้วเพื่อน
โอเค
นี่
ซึ่งคนซ่อมจะมีคนเดียวเท่านั้น
เราไปคนเดียวเหรอ
<laughs> ใช่
โอเคสู้
อย่างที่เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันชอบกินเนื้อใช่ไหม งั้นฉันจะเอาเนื้อไปวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วกันนะแล้วเราจะวางไว้จุดไหน
อ่า เฮ้ยตรงนี้มีไม้เพื่อน
เนื้อ
ๆฉันจะไล่เก็บไม้นะ
ฉันต้องหาที่สำหรับวางเนื้อเพื่อล่อมันอะ
นี่ไงนี่ไง
เวลาพี่กิต
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้
นี้
นี่นี่
ตรงนี้เลย
เอ้ยนี่เออวางเนื้อได้จริงๆด้วย
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ส่งเราหน่อยไม่ได้หรอ
โอเคเรียบร้อย งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าพื้นที่ตรงไหนที่เราจะเอ้ยพวกนายไม่ดูแผนที่กันหน่อยเหรอ
ฮะมีแผนที่เหรอตะเกีย
นี่ตรงนี้มีแผนที่ด้วยนะ
มันมืดจะดิมองไม่ค่อยเห็น
เขาบอกว่าเครื่อง generator อยู่ตรงหัวโค้งตรงนี้พอดีเลยอะ
ตรงสามแยกเหรอโอเคโอเคเฮ้ย
ไกลจังอ่ะ
ใช่ว่าแต่ไอ้ตรงที่เป็นบ้านตรงนี้คืออะไรอะ
ไม่แน่ใจแฮะ
ไม่รู้แต่เรากลับมาเอาสติก่อน
ข้างๆเครื่อง generator อาจเป็นหุบเขาก็ได้
หุบเขาเล่นลัก
โอเคงั้นเราจะต้องทำการรักษาค่าสติของตัวเองไว้โดยการอยู่ใกล้ไฟเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
ฮะ
เสียงอะไร
พี่ไม้นายคำรามเหรอ
ได้ยินนะ
ไม่ได้กำลามฉันเก็บฟืนอยู่อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงเหมือนคนร้องให้ช่วยเฮล
ไม่ใช่อ่ะมัน
ช่วยที
งั้นนายไปดู
ตะโกนแบบบ้าคลั่งมากเลยนะ
เออ
ฉันได้ยินเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆอะเพื่อน
ได้ยินเหมือนกัน
หรือว่า เนื้อ
เออ
เนื้อที่พวกเราวางไว้มันล่อเจ้าตัวประหลาดได้หรือเปล่า
ไปดู ไปดูไหม
ไปดู
ผมอุ้ย
ค่อยๆ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ฉันได้เห็นได้อย่ามองอย่ามองอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
เห็น ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันกินเนื้ออยู่มันกินซอยจุ
มันกิน
จริงเหรอ
เขาบอกว่าเดินผ่านมันได้แต่อย่ามองมัน
โอเคงั้นฉันทำเป็นไม่มองไม่มอง
พี่ไม้อยู่คนเดียวได้ไหม
ได้เดี๋ยวฉัน
ดูที่หางตา
คอยเติมฟืนให้
อุ้ย พี่กิตตัวมันโคตรใหญ่เลย
ผมดูที่หางตา
พวกนายเร็วๆ
เฮ้ยเจอ
เงา
generator แล้ว
ไอ้ที่จุดที่มันกินอ่ะมันอยู่
เข้าไปเลย
ประตูมันล็อก
ใกล้ฉันจัง
ใช่มันใกล้พวกเรามากเลยพี่ไม้
อ๋อนี่ไง
ทางเข้าข้างหลัง
มีไม้อีกไหมอะ
ฉันมี8-9อันน่ะฉันตอนคอยเติมฟืนให้อยู่
เออเติมเข้าไป
ตรงเนี้ยไอ้ข้างหน้ามันล็อกแต่ว่าไอ้ตรงข้างๆต้นไม้มันล้มทับมันเข้าไม่ได้เลยสล็อตนายอยู่ไหน
เออฉันอยู่ที่แคมป์ไฟอะพอดีว่าฉันไม่ได้เอาตะเกียงมา
สล็อตจะมืดๆหน่อย
โอเคงั้นเราซ่อม
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ฮะ
มันไปแล้วมันไปแล้วไง
โอเคซ่อมไปแล้ว
อุ้ยเดี๋ยว
สวยแล้วไงอ้ายมันมา
ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วกลับกันเถอะกลับกันเถอะ
เติมหันหลังหันหลังหันหลังอย่ามองมันอย่ามอง
มันอยู่ทางไหนอ่ะ
กินโซจุอยู่วะ
อย่ามองมัน
เฮ้ย มันไม่กล้ามั้ง
มันเข้ามาที่แคมป์ไฟของเราทุกคน
อยู่ไหนอ่ะ กำลังไป
มันมาหาฉันน่ะเพื่อนฉันไม่มองมันแล้ว
เฮ้ย นี่นี่นี่และในระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยไปเปิดเครื่อง generator อยู่นั้นดูนี่สิพี่ไม้
อ่า
รถของเราเริ่มชาร์จแบตทีละนิดแล้ว
เฮ้ยดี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 
เร็ว
วู้
ประเด็นคือเมื่อกี้แป้ง
ไหนไหนมอง
มันเหมือน มันทำให้ไฟดับอะแล้วพอไฟดับมันก็จะเข้ามาฆ่าเราผมเลยต้องรีบเติมไง
อ๋ออย่างนี้
อ๋อ
พอเรา
นี่เอง
แสดงว่าทางที่ดีที่สุดของพวกเราก็คือเราจะต้องไปหากิ่งไม้ติดตัวกันไว้เผื่อว่ายามฉุกเฉินนะ
เติมปุ๊บมันกลัวไฟมันกลัวไฟ ใช่เพราะว่า
โอเคเรียบร้อยเพื่อน
พอมันเห็นไฟปุ๊บมันออกเลยมันหนี
เฮ้ยมันเหมือนจะเข้ามามันเหมือนจะเข้ามา
ฮะ
ทุกคนต้องหาไฟนะ
ไหนไม่มีพี่ไม้พี่กีดมีที่ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
มันเหมือนจะเข้ามา มันเต้นตุบๆเดี๋ยวหัวใจผมเต้นตุบๆหัวใจ
หัวใจ
ไม่อันนั้นคือ
ผมเต้นมันเต้น
เต้นเพราะว่าบางที
ค่า
แบบ
นายอาจจะกำลัง
สติเราต่ำ
ไปมองอะไรอยู่หรือเปล่าเขาบอกว่าห้ามมองนะว่าแต่ทำไมฉันติดบั๊กไม่มีไฟฉายเลยเนี่ยฉันงงมาก
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ้าวเราเอามาไม่กี่
มันไม่มีโคมไฟ
ใช่
อันไง
โอ้ยแล้วฉันไม่มีอ่ะฉันจะบอกว่าฉันมืดมากเลยอ่ะเพื่อน
นายก็แค่ไม่มีใช้
เวลาไปไหนเราต้องไปด้วยกันนะ
ไหนนายอยู่ไหน
ได้ นายเคยดูหนังแบบว่าสมัยก่อนเปล่าล่ะที่แบบว่าคนเป็นนายอะเขาจะไม่มีคบไฟแต่คนเป็นบ่าวเขาจะต้องถือคบไฟตาม
ก็เราเดินไป เออตามฉันมาเถอะนางทาส
อ๋อ
เออ
มาเร็วตามมา
นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โอเคฉันได้มาสองแล้ว เราจะเดินไปรอบป่าเลยนะเพราะว่า
นี่ด้วยนี่ด้วยสล็อต
เอ้ยได้ยินเสียงไหมจุ๊บแจ๊ง
ได้ยินดังกรอบเก็บกรอบเก็บเฮ้ยฉันว่านะเรา
ฉันหิวจัง
เอาเนื้อไปวางไว้ดีกว่าไหม
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมีกล้อง CCTV ตรงนี้อ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
แสดงว่ามีคนเห็นช่วยด้วยค่ะ
ในป่าไม่ด้วยเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยเราด้วย
อ่าเพื่อนกล้องมันอยู่ที่แคมป์อะ
ฮะมีกล้องในแคมป์ด้วยเหรอวะ
อ้าว
เฮ้ยแสดงว่ารอบๆป่าอาจจะมีใครติดกล้อง
ใช่มันกด
CCTV ไว้ให้พวกเราเห็นก็ได้นะ
มีอันเดียวเพื่อน
ฉันวิ่งกลับบ้านก่อน นี่ทุกคน ฉันอยากให้ทุกคนดูมากเลยว่าสภาพหลังจากที่ไอตัวนั้นมันกินไปแล้วเนี่ยไม้ผุแถมเศษเนื้อกระจัดกระจาย
วัด อุ้ยไฟดับเพื่อน
อุ๊ย ดับอีกแล้วเหรอ
แป๊บแป๊บ
นายซ่อมตรง
ไปเดี๋ยวไปเอา
แป๊บแป๊บ
นั้นได้ไหม
สติก่อนสล็อตไปเอาสติ
โอเคโอเคโอเค
ไอตัวบ้านนั่นมันอยู่ทางไป
โอเค
เครื่อง generator
โอเค
แล้วมีมันวางเนื้อได้ไหมวางเนื้อได้อีกไหม
มัน
มันวาง
เอาไปดิเอาไป
วาง
ตรง
วางเลย
ฉันคิดว่ามันน่าจะมีทางที่วางเนื้อที่อื่นนะตอนนี้ค่าสติ
มันตรง
ม
ของฉันลดีรัวๆเลย
ผมเจอ
มันวาง
ฉัน
อันหนึ่งที่
ตรงที่เดิม
ขอกินถั่วก่อนละกัน
วาง เนื้ออันหนึ่งตรงทางเข้า generator อ่ะ
พอฉันกินถั่วแล้วค่าสติฉันแบบดูดีขึ้นมากเลยอ่ะมันค่อยๆเพิ่มอย่างรวดเร็วแสดงว่าถั่วมีผลต่อค่าสติ
มัน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อ
เฮ้ยเอาเนื้อไปวางเนื้อไปวาง
ไม่มีเนื้อ
นี่นี่นี่มีเนื้อตรงนี้มีเนื้อตรงนี้
ต้องไม่วาง
ไปไม่เป็นไรเราอยู่
ได้ไหม
งั้นวางใกล้ๆเลยตรงใกล้ๆตรงนี้เลยใกล้ๆตรงนี้เลย
ตรงแคมป์ไฟ
นี่ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วตรงไหน
งั้นงั้น
วางตรงนี้เลยตรงนี้
งั้นไป ตรงนี้ได้ไหม
ได้
งั้นเรา
ตรงนี้เหรอ
วางแล้วเราต้องรีบวิ่งไปเลยปะ
ไม่ได้นะสิ
นายไปเพื่อนเราได้ไหม
โอเคพี่กิตฉันจะไปเป็นเพื่อนนาย
เดี๋ยวผมไป ขอชาร์จก่อน
ไป let's go
โอเค
เรา
ไปซ่อมเหรอ
ไปทางนี้ได้ไหม
ต้องหาพื้นที่สำหรับการวางเนื้อเพื่อล่อเจ้าตัวนั้นไม่งั้นมันจะพิโรธมันจะโกรธ
เดี๋ยวฉันรอ ที่เดิมกับพี่ไม้นะฉันมีไม้อยู่
โกรธกริ้ว
โอเค
พี่กิตรู้เหรอว่าที่นี่มีอ่ะ
เออน่าจะมาผิดทางนะเพื่อนมันสงสัยมันบังคับให้ไปทางนั้นน่ะ
ไประวังกองไฟดับ
โอ้ยพระเจ้า
บอกแล้วว่าอย่าอ้อมอย่าอ้อม
มันบังคับให้ไปทางนั้นทางเดียว
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรผม
ค่าสติมันจะหมดพี่กิตเราต้อง
โอเค
ไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวผมเติมไม้ไว้ให้
ดึงค่าสติแป๊บ
อ่ะ
เดี๋ยวผมเติมไว้ให้
ขอเติม ผมเติมให้ทีนึงก่อน
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันมาพังอีกมันก็จะ
อ่ะ
เอาละ
ต้องเติมใหม่
ตอนนี้ฉันกับพี่กิตจะทำการเข้าไปในป่าแล้ว
อ๋อ
เติมกลางๆพอ
ก็เอาเนื้อไปวางไว้ตามสถานที่ต่างๆไปพี่กิตไป
ไป
ไฟ
นี่เติมซะ
let's go
ก็ดับด้วย
เต็มเลย
โถ่ย
พวกนายเติมซะเต็มหลอดเลยนะเพื่อน
เออน่าเราเติมไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
อ่า
วิ่งเลยดีกว่าไหม
มาเร็ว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 ไหนวิ่งดิ
ฉันวิ่งอยู่นี่ฉันวิ่งอยู่
เรารอนายวิ่งอยู่
ฉันยังไม่เคยไปที่สำหรับปั่นไฟเลยด้วยซ้ำอ่ะมันอยู่แถวไหนหรอ
มันที่ปั่นไฟมีประแจตั้งเยอะแยะนะไปอยู่ตรงนั้นได้เลย
จริงเหรอ นายยังแบบทรมานฉันเกินไปหรือเปล่าไฟฉันก็ไม่มียังให้ฉันมาปั่นไฟอีกเหรอ
นู่น เดี๋ยวเราถือนี่ไง
โอเคโอเค
นี่ทาง
ว่าแต่ที่ที่วางมันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยอุ้ยนี่ไง
นี่ทางเข้าเลยทางเข้า
เขาบอกว่า
นี่
เลยนี่
อันตราย ตรงนี้มีไฟฟ้า
นายวางเลย
โอเคฉันวางละ
ที่วางมันอยู่ทางเข้าเลยนาย
เรียบร้อย
นี่ประแจนี่นะมาหยิบเร็วไปหยิบเร็วซ่อมมา
ว้าย
อะไร
เสียงอะไรอะ
เสียงเปิดประตูไง
อ๋อผมกดปิดตู้
นี่ครับตามมั่วซ่อมอยู่เฮ้ยเฮ้ยมันมา
เฮ้ยเฮ้ยมันมา มันมาพี่กิตเราอยู่ข้างในนี้เราจะปลอดภัย
นายวางเนื้อหรือยังนายวางเนื้อหรือยัง
เฮ้ยมันจะเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามองอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
เฮ้ยแต่มันกินแซ่บๆหน้า
ก็ ก็นายวางตรงนี้
เอ้าออกไงอะ
โอ้โห
ทำไมนายไม่วางตอนออก
มันกินแซ่บๆจริงๆอ่ะมันกินแซ่บๆเลยอ่ะ
กินน้ำแซ่บ
ทำไมนายไม่วางตอนออก
โอ้โห แล้วเราทำไงดีอ่ะ พวกเราจะ
นาย
งั้นเดี๋ยว
ตายไหม
เรา
นายแทรก
ก็
ขอลง
ตัวได้ไหมแทรกตัวออกมา
เราข
มันกำลังงวบงวบงวบเฮ้ย เฮ้ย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 
อแทรกไป
พวกนาย
ฮะ
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ตอนนี้หัวใจฉันเต้นแรงมากพวกเราต้องรีบไป
มาดิ มาแล้วไปแล้วไม่รู้แล้วไม่รู้
ว้ายอย่าเข้าใกล้จนเกินไป
มาเร็ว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 
วางอะไรตรงทางออก
สวบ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 ไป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 
ตามมาทันไหม
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กินลูกอม กินลูกอมวิ่งกินลูกอมวิ่ง
ลูกอมไม่มีอะสิทำไงดีฉันมีแต่ขนมอะฉันแค่ขนมได้ไหม
ฉันว่านะ ฉันว่านะค่า sanity มันมีผลต่อสติสัมปชัญญะพวกนาย
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ฉันเหลือ19แล้วรีบเข้าไปที่แคมป์
เร็วเร็ว
เร็วๆ
สตินาย
เร็ว
เร็วๆเดี๋ยวตาย
ถ้าสตินายลด
16 15
นายเลยไปวางแบบนั้น
โอเค
อ๋อสติไม่ดีเลยวางอย่างนั้นเลย
โชคดีที่ฉันกลับมาทัน
ฉันเอาไม้มาอีกเยอะเลย4 อัน
ถือฟืนไว้นะคนละอันเพราะฉันเชื่อว่าหลังจากที่มันกินเสร็จแล้วมันต้องบุกเข้ามาในนี้แน่ๆเลย
ใช่มันจะมาจัดการพวกเราไง
ใช่
เมื่อกี้ในป่าที่เราผมพาแป้งไปเมื่อกี้มีไม้เต็มไปหมดเลยที่ผมพาหลงไปอ่ะ
ใช่แต่ว่าพวกเราอะเก็บไม่ได้ไง
งั้นพวกนายไปเก็บมา
อ๋อ เดี๋ยวใจเย็นสิ
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่เก็บแล้วฉันไม่ไปอีกแน่นอนอะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้อยู่ใกล้พวกเรามากเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเราจะโดนมันงาบแล้ว
อือหือ
มันอยู่แถวไหนนะ
ฉันโดนมันเลียไปแล้วด้วย
เฮ้ยมันอยู่เข้าใกล้เหรอทำไมผมหน้าตาเบลอๆ
ไม่
หรือเธอ
นาย
พี่กิตต้องเข้ามา
ไม่รัก
sanity ลด
ใกล้ไฟมากกว่านั้น
อ๋อโอเค อ๋อนึกว่าหน้าเบลอๆเหมือนเธอไม่รัก
ค่าสติของพวกเราเริ่มไม่เหลือเฮ้ยแต่เราชาร์จแบตไปประมาณ 30% ได้แล้วนะ
เฮ้ยได้อยู่
ของรถอะ แล้วก็อันต่อไป ฉันคิดว่าเราต้อง
เนื้อหมดแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเกิด
โอ
เร็ว
อะไรขึ้น
้ย
จังอ่ะ
ไฟดับ again
อะไร
เอาไงอะไฟดับอีกแล้วอะ
เดี๋ยวเราต้องไปนี่ก่อนขอหยิบไม้ก่อนหยิบไม้ก่อน
ไปเลย
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่ชั้นประมาณ5 อัน
ผมไปซ่อมเอง
อยู่ที่ชั้นหนึ่ง
อยู่ที่ชั้น
ผมมี
พี่โม่
7
ประแจ
นายจะไปโดยที่นายไม่มีเนื้อไม่ได้เพื่อน
ได้สิ ฉันจะไปดู
ลองดูสิว่ามีเนื้อแถวๆนี้อีกไหมอะอย่างเช่น
เดี๋ยวรอ
ผมมีเนื้อแต่ผมไม่รู้ไปวางที่ไหนตอนเนี้ย
ฉันคิดว่านะ
ผมขอ 100%ก่อน
ทุกคนมานี่ดิ
หืม
อ่ะขอ 100%
มาดูที่แผนที่ นี่มาดู
อ่ะ
เนี่ยฉันว่าตรงแผนที่เนี่ยข้างๆเครื่อง generator เห็นไหมมันมีเหมือนคล้ายๆโรงงานอะไรก็ไม่รู้เป็นทางแยกออกไปอ่ะ
อืม
พวกนายคิดว่าถ้าเราไปตรงนั้นเราจะเจอของดีไหมอย่างเช่นอาจจะเป็นโรงงานขายเนื้อ
จะถึงหรือเปล่าเพื่อน
ฮะ
โอ้
อื
มาตั้งอะไรตรงนี้
อาจจะต้องลองไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้เรายังชาร์จไม่ได้ถึงครึ่งเลยอ่ะฉันว่าน่าจะอีกสักพักเลยแหละ
ตรงนี้ มีเนื้ออีกชิ้นหนึ่งหยิบไปไหม
หยิบเลย
เนี่ย
โอเคหยิบเลยพี่ไม้
คนไปอ่ะหยิบมาผมมือเต็ม
โถ่ยนาย
ฉันเต็มไปด้วยไม้
เฮ้ยชาโม่ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันต้องเอาไม้ใส่ก่อนปุ๊บโอเค
ผมวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยชาโม่วิ่งมาแล้วเพื่อนเราต้องไปช่วยเพื่อน
ฉันหยิบเอง ไม่ให้พี่
ผมกำลังจะซ่อม
โมชาร์จไฟไปก่อน
ไม่ชาโม่ไปแล้ว
เราจะรออยู่ที่นี่จนกว่าพี่โมจะกลับมา
โอเคโอเคโอเค เราย่างเนื้อกินได้ไหม
พี่โม โมโมโม
พี่โมเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้
ซ่อมเสร็จแล้ว
เอาซ่อมเสร็จแล้วอะ
ไฟติดแล้ว เอ๊ะ
เหรอ
เสียงอะไร
เดี๋ยว
ไป
โอเคไฟยังติดอยู่นะไฟยังติดอยู่
เหลือ
เอาเรากลับบ้านเลย
65% นะเพื่อน
เยอะ
พี่ไม้
อุ้ย ไกลไปเข้าไปไหน
เข้าไปในนี้
เอาไปซ่อมเลยไปซ่อมไฟเลยใครอยู่ตรงนั้น
ฉันอยู่ฉันซ่อมเลยแล้วกัน
ซ่อมเลยซ่อมเลยไฟยังโอเคฮะไฟยังโอเค หมายถึงแคมป์ไฟ
เอ้ย เอ้ย
เอ้ามีคนโดนเคี้ยว
โอ้
โอ้ my god
ยมันอยู่ใกล้ฉันพอดีโอ้แล้วดูหน้ามันดิ
บอกว่านายจะกลับมาได้นะสล็อต
อย่าเข้าใกล้มันมากเกินไป แล้วก็อย่ามองเจ้ารอนนี่ด้วย ไม่
มันไม่มองหรือเปล่า
ฉันไม่ทันได้มองเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่มันอยู่ใกล้ฉันจริงๆ
นายโดนเคี้ยวหรือยัง
เกิดแป๊บ แจ๊ฉันกลับมาแล้ว
ดี
มีตะเกียง
Welcome back
อยู่ตรงนี้ก็ได้นะฉันว่ามันไม่น่าจะเข้าได้ตรงเนี้ย
ไหมเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเข้ามาในช่องไฟด้วยนะ
ใช่
เอาไงดีล่ะ คืนนี้ดูเหมือนว่าฉันยังซ่อมไฟไม่เสร็จเลยอ่ะเราต้องกลับไปซ่อมไฟอีกครั้งหนึ่ง
45% แล้วเพื่อนชาร์จแบตน่ะ
ไปเถอะ
เฮ้ยยังซ่อมไฟไม่เสร็จเลยจริงด้วยไฟไม่ติด
ใช่ไง
ไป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 ซ่อมใหม่
โอเคโอเค
ฉันต้องกลับไปเอาประแจที่เดิม
เดี๋ยว ขอรีสติให้เต็มก่อน
ขอรีสตินะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวฉันอยู่แคมป์ไฟคนเดียวให้พวกนายไปเลย
โอเค โอเค
ได้
ไป
สล็อตเมื่อกี้เนื้อ
ไปรถไปรถ
เอาเนื้อไปด้วยนะเอาเนื้อไปวางด้วย
อยู่ในตัวนายหรือเปล่า
เนื้อมีอยู่แต่ไม่รู้ที่วางที่ไหนไปเลยรถไปเลยรถ
โอเค ครั้งนี้ฉันจะลองฉีกนะ
ฉีกทำไมอ่ะนายฉีกอะไร
ฉันจะไปที่อื่นฉันไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อนึกว่าอยู่นี่อยากจะฉีกอะไร
เรียบร้อย เฮ้ย
ทำไมไม่ใช้ไทสี่ฮะ
เฮ้ยหัวใจฉันเต้นแรงอ่ะ
เมื่อกี้อะไรก็บูบิบูบิบูบิ
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ของฉันไม่มีนะ
งั้นต้องเติมฟืนนะ
เติมอีกเติมอีก
แบะ
เฮ้ยหัวใจฉันเต้นแรงมากเลย
น้องน่าจะไปกินข้าวตรงนั้นนะเพื่อน
อ๋อ มันเป็นสัญญาณที่เตือนพวกเราว่าเจ้านั่นเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจอยู่แล้วพวกเราน่าจะรอด
ใช่
โอ้
คิดว่า
นี่มันเวร
น่ากลัว
ตอนนี้น่าจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ
กรรมอะไรของพวกเรากันแล้วเนี่ย ใช่มันครึ่งหนึ่งแล้วแต่ว่าฉันคิดว่าฉันจะนอนพักสักหน่อยนะ
เราชาร์จมา
อาจจะตื่นแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนเราทิ้งสล็อตให้อยู่คนเดียวที่บ้านไหนๆสล็อตก็นอนหลับแล้วเดี๋ยวเรา
นอนตื่นเร็วจัง
อย่า
รบกวนสล็อตเสียงเราดัง
อย่าจ้าอย่าจ้าไม่เอาจ้า
<chuckles>
ฉันมีขนมนะถ้าพวกนายอยากกินเอ้ยใครอะผีเหรอ
อะไร
อะไร
ใช่
ไอ้โธ่นายเดินออกมาจากป่า
ฉันคือผี ผีทีวี
นี่นายยิ่งกว่า cameraman อีก
นายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนเหรอ
ฉันพยายามหาไม้แถวนี้ไม่มีไม้นะต้องเก็บไว้หน่อย
ไม่เป็นไรผมมีอยู่สี่อันเนี่ย
โอเคทุกคนมีนะ
ใส่ลงไปเลยพี่โม่ใส่สองใส่สอง
ใส่ซองใช่ไหมโอเคอ่ะ
ฉันว่าพวกเราทุกคนอ่ะต้องเดินออกจากที่นี่เพื่อที่จะไปหาไม้ด้วยกันในโซนอีกฝั่งหนึ่ง
ผม
ได้
เราไม่มีทางเลือกแล้วตอนนี้มันกินอิ่มแล้วล่ะมันคงไม่มายุ่งกับเราหรอกไปเถอะ
หวังว่านะ
หวังว่า
นายมีเนื้ออีกไหมล่ะ
มันจะไม่มีมื้อแบบว่ามื้อหวานเย็นใช่ไหม
ไม่มี
ของว่างเงี้ยเหรอ
เออของว่างอ่ะ
ในป่านี่ไม่คิดว่าจะมีกวางหรือมีอะไรบ้างหรอ
มันกินหมดแล้วไงเพื่อน
อ๋อแล้วเราคงเป็นอาหารอันต่อไปสินะ
ใช
ถูกต้อง
่
แซ่บ
จุ๊บแจง
ไปกับชาโม่นะ
ว่าไง
เราสองไปทางแยกดีกว่าปะ
มา
เฮ้ยเจอไม้เจอไม้เจอไม้
นายไปแยกไหนเนี่ย
แยกมหาสวรรค์
โอ้โหรถติดเลยนะ
ตามมาตามมาตามมา อุ้ยตรงนี้เต็มเลยอะ
อยู่ข้างหลังนายอยู่แล้ว
โคตรเยอะโคตรเยอะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยอุ้ย
โอ้ยจะบอกเลย
เก็บไว้แล้วระวังสติด้วยเพราะว่าสติพวกคุณ
ร่ำรวยไม้ร่ำรวยไม้ครับ
มันจะร่อยหรอเอ้ยตรงนี้มีที่วางเนื้อตรงนี้ที่วางเนื้อทุกคน
โอ้ยตกใจชาโม่
แต่เราไม่มีเนื้อไงพี่ไม้เราต้องหาเนื้อเพิ่มอ่ะ
เจอที่ โอ้
ผมเจอขว้าน
นี่สล็อตตรงนี้
โอ้ว้าวว้าว เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยชาโม่ได้ขวานมาทำอะไรอ่ะ
ไฟดับไฟดับ
ไม่รู้
เฮ้ยขวานเอามาตัดไม้เปล่าตัดไม้แถวบ้านอ่ะ
หรอ
ใช่ไหม
แล้วผมก็เจอที่วางเนื้อเพิ่มด้วย
นี่พวกเราเจอพี่โมแล้ว กลับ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 
กำลังกลับฮะไม่แล้วนายไม่ไปซ่อมไฟกันเหรอ
สติบรรลีสติกันไหม
ฉันคิดว่าค่าสติพวกเราน่าจะไม่พอนะพวกเราควรกลับก่อนไหมจุ๊บแจง
กลับก่อนเพราะว่าถ้าเราไปตายแน่
ไม่เป็นไร ผมยอมสละตี เพื่อเพื่อน
อีวา ฉันจะไม่ลืมนาย
อีวา อีวาซ่อมไฟให้พวกเราแล้วอ่ะ
ผมจะซ่อมให้เพื่อน
พี่กิตสุดยอดพี่กิต
เหลือ 30%
เฮ้ย
เร็วๆสล็อต33
เฮ้ยมันต้อง
ไฟมายัง
กลับไปทำแคมป์ไฟเราดับแน่เลย
ถึงแคมป์แล้วถึงแคมป์แล้ว
อุ้ย candy นี่มันดีจริง
พี่โมถึงแคมป์ยัง
ถึงแคมป์แล้ว
โอเคโอเค
ผมกินลูกอมเพื่อวิ่งแล้วก็ ผมกินลูกอมเพื่อวิ่ง
อ๋อ
ๆ candy มันกินแล้ววิ่งเร็วสุดยอด
4x100
อ๋อ
เรากลับมาได้พอดี เติมไฟเติมไฟ
นายเห็นขวานในมือฉันปะ
มันมาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวใจฉันเต้นอ่ะเพื่อน
ฉันก็เต้นเหมือนกันอะ
ไม่ใช่ เวลามันเต้นคือสติมันลดนะฮะ
ตอนนี้เราต้องเข้าไปใกล้แคมป์ไฟครับ
โอ้
ใกล้ๆเลยลี
อ๋อ โดนไฟไหม้
อะไรอะ
อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
โหยหวนมากนะ เติมไฟเข้าไปอีก
พวกนายยังมีเนื้อเหลือป่ะ
ฉันไม่เหลือแล้วอะ
รอฉัน
นอกจากพี่โม่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งในนี้
เอาแขนเราไปไหม
แล้วแหละ
หรือว่าขวานที่ได้มา
พี่โมจับต้นไม้ได้ปะ
แล้วคนที่มีเนื้อเยอะที่สุดเนี่ย
ก็คือ
ก็คือ
พี่กิต
สล็อตไงล่ะลงพุง
มาทำไมอะ
มันลงพุงตัวสล็อตน่ะ
โอ้ยอย่ามากินฉันเลยนะนายลองเอาขวานไปตัดต้นไม้ใกล้ๆได้ไหมเผื่อว่าเราจะสามารถเอาวางเนื้อไว้ตรงแถวๆ
อืม
เศษซากต้นไม้ได้อะ
ต้นไหนเดียมาช่วยนำทางหน่อยดิไม่มีแสงถือตะเกียงไม่ได้
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน โอเคงั้นประมาณต้นนี้ไหมต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่ข้างหลังนี่
มันตัดได้จริงหรือ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้
นี่พี่โมตอนนี้
ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า
อ๋อ
เอาไว้สู้เหรอ
พวกนายฉันคิดว่าสู้น่าจะสู้ไม่ได้นะ แต่อาจจะใช้
อืม
แล้วถ้าเป็นต้นไม้ที่มันล้มแล้วอะพี่โม่ตัดได้ปะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวลอง
ตอนเนี้ยตรงที่สล็อตยืนอยู่อ่ะ
ลองสิลองสิ
ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรอ่ะ
แล้วขวานเอาไว้ใช้ทำอะไรกันนะ
อืม
หรือว่า
อุ้ย
อุ้ย
จะเอาไว้
อุ้ย ดับอีกแล้วเหรอถ้าอย่างนั้นรอบนี้พี่โมไปก็ได้นะ
ฆ่ามันเหรอ
พี่โมไปซ่อมกับพี่กิตก็ได้
โอ
เอ
ฉันเชื่อว่า
เค
อีกฝั่งหนึ่งที่พวกเรายังไม่ได้ไปสืบค้นน่ะ น่าจะมีของที่พี่โม่ใช้ได้แน่
ก็ฝั่งที่ชาโม่ไปนั่นแหละมันได้ขวานมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
มันเดินผมเดินไปสุดแล้วนะแล้วเจอขวานอ่ะ
รีบไป เดี๋ยวสติหาย
กำลังรีบไปฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันรอเติมฟืนให้อยู่ตรงนี้นะเผื่อมันมาดับฉันคิดว่านะถ้าสมมติเรามีคนอยู่ที่ฐานอ่ะมันอาจจะไม่กล้ามาก็ได้
โอเค
ได้เลยดี
ฉันกับพี่โม่แล้วก็พี่กิตไปด้วยกัน พี่โม่
โอ้
มา
พี่กิตเอาพี่ไม้ด้วย
มา เออ
โอ
อ้าว้
ฉันอยู่คนเดียวเพื่อนเร็วๆนะฉัน
มาเพียบเลย
แจงน่าจะอยู่ได้แต่ว่าพวกเราอาจจะตุยหรือเปล่า
กลัว
เฮ้ยพี่โม่หรือว่าเป็นต้นไม้จิ๋วๆหรือเปล่าที่เราสามารถจะไปได้
มานี่ล็อตมาดูดิตรงนี้เฮ้ยโอ
อุ้ย
ไป
เคโอเคซ่อมไฟแล้ว
ตกใจหมด
ได้ไปได้
เอ้า
เฮ้ยเราไฟดับเลยเหรอ
ไอ้ว่าเพิ่งซ่อมเอง
ดับเลย
แสดงว่าตอนนี้เจ้านั้นรู้แล้วว่าพลังงานทำให้พวกเรายังรอดอยู่ มันก็เลยแบบ
อุ้ย
ทำการตัดแหล่งพลังงานของเราอะ
ไปที่วางเนื้อมีวางเนื้อมีเนื้อเปล่า
ฉันไม่มีเนื้อเลยแล้วนี่อะไรอะเฮ้ยมีเกาะอะไรไม่รู้โล่อะไรอะ
โล่อะไรก็ไม่รู้
ที่ผมเก็บขวานมาตรงนั้นอ่ะ
โล่อัศวินเหรอ
ใช่ใช่
นายสู้กับมันเหรอ
โอ้
มันคือที่ที่ผมเก็บขวาน
ฝั่งนี้เหมือนเป็นถ้ำเลยพี่กิตแต่ว่ามันดินถล่ม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แต่มันนิ่งๆมันนิ่ง
ไม่มีเนื้อ
พี่กิตรอฉันด้วยพี่กิต
ก็อยู่ที่ต้นไม้นั้นไปไหนอ่ะโอเค
พวกเราไม่มีเนื้อพวกเราไม่มีเนื้อ
งั้นเราเฮ้ยเราควรรีบกลับ
พวกเรามีแต่ลูกอม
ไม่ได้แล้วสติไม่ได้แล้ว
โอเคโอเคโอเคไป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  ฉันอยากรู้จังเลยว่าขวานมันเอาไว้ทำอะไรได้อะ พี่ไม้รอฉันด้วย
รอเพื่อนด้วย
กินลูกอมก่อน
มาแล้ว
มาแล้ว
วิ่งไปเลย
35%ทุกคน
โหกินลูกอมแล้ววิ่งแบบมีพลัง
ใช้ลูกอมมันทำให้วิ่งเร็ว
โอ้แต่ว่าค่าสติฉันตอนนี้ มันทำให้ฉัน ตาผ้ามัว
แต่มันอยู่ใกล้
เร็วพี่ไม้เร็วเร็วเร็ว
ฮึบโอ้
โอ้หัวใจบีบหัวใจบีบฮึบ
ๆโอ้
สู
ยอด
้
แทบจะเอาหน้าจุ่ม
ปริศนาของวันนี้พวกเราควรจะชุมนุมกันว่า ขวานพี่โบ้ไว้ทำอะไรได้บ้างอะ
นั่นเด็เนี่ย
เอาไปสู้กับมันเหรอ กระทืบมันเหรอ
หรือเอาไว้เท่
ไม่แน่นะ ถ้าเกิดว่าสมมุติ เราสามารถขับรถออกไปได้แล้วมีขวานแล้วอาจจะได้ฉากจบใหม่หรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
แต่แบตใกล้เต็มแล้วนะเพื่อนเหลือ20%เองอะ
โอเคเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
อีกนิดเดียว
สู้
แบตอดทนหน่อยนะ ขอร้องล่ะ
ฉันเติมฟืนเข้าไปอีกแล้วกัน
จริงขับ จริงขับได้ขนาดนี้แล้วออกไปเติมข้างนอกได้ไหม
เออนั่นน่ะดิ เฮ้ยหรือว่ามันต้องใช้แบบพลังงานแบบ 100% ในการสตาร์ทเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราขับมาฝนมันก็ตกหนักไงมันอาจจะทำให้แบบแบตมันเสื่อมไปแล้วอะ
อ๋อ โอ้โหเศร้าเลย เศร้าอุ้ยเอ้า
เฮ้ยไฟดับอีกแล้ว
อุ้ย ยิ่งใกล้มันยิ่งดับไวขึ้นน่ะ
ไป
พี่โมฉันไปด้วย
ไปนะ
เฮ้ยนายไปเลยเราไม่เรารีไม่ทัน
ไปนะ
พี่โมมาฉันและนาย
ไป เราไปซ่อมไฟ
ยังรีไม่เต็มเหมือนกัน
ฉันไปหา ฉันไปหาไม้เพิ่มดีกว่า เดี๋ยวมานะ
โอเค ครั้งนี้ฉันกับพี่โม เราจะไปซ่อมไฟน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของการชาร์จแบต เฮ้ยพี่โม
แป้งกลับ
พี่โม
กลับ
ฉันได้ยินเสียง
มันอยู่มันดัก
ทุกคนมันดักที่ตู้ไฟ
ทำนะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันมาเลยมันมาเลย
อุ้ยตุยไปเนี่ย
มันตามไปเหรอ
มันมามันตามพี่โมมันจะกินพี่โมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่ง อุ้ยอุ้ยวิ่งมาวิ่ง
เออ
เฮ้ย
มา
พี่แป้งพี่แป้งซ่อมไฟ พี่แป้งซ่อมไฟ
เออ
ซ่อมไฟอะไรเราฉันอยู่กับพี่โมเนี่ยฉันกลับมาที่ฐาน
เออเออ
ผมมีไม้
และอีกอย่างหนึ่งคือฉันไม่มีประแจเราด้วยอ่ะ
เอ้าประแจหายเหรอ
งั้น งั้นต้องเป็นพี่กิตกับพี่โม่
ไอผมมี ผมมี
ใช่ เมื่อกี้พี่โมเกือบตุยอ่ะคือมันแบบมันเลียติ่งหูพี่โมไปแล้วแต่
แป๊บหนึ่ง
เรียกติ่งหูด้วยเหรอ
พอเราเข้าใกล้แคมป์ไฟ ทำให้รู้ว่าเจ้านั่นกลัวไฟจริงๆยิ่งเราเติมไฟให้แบบมันโชติช่วงมากกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยพิกัดมันจะช่วยป้องกันพวกเราได้ไวมากเลย
เมื่อกี้อะ
โอ้มันโชติช่วงชัชวาล
ตอนผมอยู่ใกล้ๆมันอะผมได้กลิ่นด้วยนะ
อ่า
กลิ่น
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กลิ่นของมันอะรู้แบบเหมือนอะไรเลย
เหมือนอะไร
อะไร
เหมือนตอนสล็อตตดเยอะเลย
โอ้
โอ้
แม่จะอ้วก
เศร้าอ่ะ
เหม็นแบบนั้นเลย
อุ้ย
ตดหัว
ได้กลิ่นไหมเพื่อน
เราได้น่าเกลียดอ่ะ
เหม็นมาก
ไปซ่อมแล้วนะ
ไป
ไปซ่อมเลยไปซ่อมเลยไปซ่อมเลยเหลือ10%เองอ่ะ
โอเค
จริงๆมันมีอีกทางหนึ่ง
ฉันและพี่โม่เราเดินทางด้วยกันถ้าเกิดว่า มันมาฉันจะเป็นคนออกตัวรับแทนเอง
เฮ้ย
ฮะ
ฉันต้องการให้นายรอดคนเดียว
ถ้าเราเลิกก่อกองไฟ
รอดแล้วพาทุกคนออกไปแล้วก็บอก เขาเรียกว่าอะไรบอกเกียรติศักดิ์ของฉันด้วยว่าฉันเป็นผู้เสียสละ
ฉันจะสร้างอนุสาวรีย์ให้นาย
ขอบคุณมาก
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เอ๊ะ นี่คืออะไรอะ พี่โม่นายเคยเดินไปสุดฝั่งของฝั่งนี้หรือยัง
ไม่เคยเลย
มาดิ
มันคืออะไรอ่ะ
มีตัวนั้นไง
อุ้ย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 
รู้เลย รู้เลยว่ามีอะไร
ฉันคิดว่าบ้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันคิดว่า
เออ
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่
เอ้ยผมออกไปไม่ได้อ่ะ
ฉันกำลังดูหลอดวิ่งอยู่
ฉันเห็นเมื่อกี้มันจะตามฉัน ฉันรีบเดินกลับมาที่บ้านก่อนนะ
รีบกลับมาที่แคมป์เร็วรีบกลับมาที่แคมป์
ไปเลย
ตอนนี้มันไม่ตามมันอยู่กับพี่ชาโม่อะ
เอามันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่แน่พี่โม่อาจจะตายในป่านี้แต่
ๆโอ้ฉัน
วิ่ง
เผลอๆนะ
ไม่เป็นไร
แล้ว
พวกนายน่าจะต้องซ่อมไฟอีกสักรอบนึงมั้งเนี่ยไฟมันขึ้นช้ามากเลยอะเพื่อนมาดูดิ
วิ่งแล้ว
เราจะสร้างอนุสาวรีย์ให้พี่โม่
ไม่อย่าเพิ่งสร้างให้ผม
อีกประมาณ 10% ทุกคนอีกประมาณ10%
เหลือแค่ติ่งเดียวเอง
ผมกำลังกลับไป
อุ้ยพวกเราเกาะรถไว้ก่อนเลย ฉันจะไปละ
อ่ะ
ลาก่อน
นายติดกุญแจเลยกุญแจหรือว่าแบบสตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
โอ้
ต้องเอาสายไฟมาเชื่อมกันสี่
ฉันเติมฟืนก่อน
โอ้โหนี่ skill GTA นะ
<laughs> โอเคเมื่อกี้ฉันได้กิ่งไม้มาเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะ
งั้น
อย่า
ไปเลย
ก็รอ
เดินดิอย่าเดินฉันจะใส่
แต่มันใกล้เต็มแล้วนะ
เยี่ยมมาก นี่พวกนายจ่ออ่ะ
เอ้ย
พวกนายจุ่มมาก
ฉันกำลังจ้องหลอดอยู่
อยากกลับบ้าน
ฉันก็อยากกลับเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
งั้นใส่ไฟนะ
เต็มแล้วทุกคน
ใส่เลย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  เฮ้ยไฟเต็มแล้วไฟเต็มแล้ว
เย้
ว้าว
แน่ใจนะ
ไปแล้วพวกเราไปแล้วเราออกจากที่นี่ได้แล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพวกเราไปได้แล้วออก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 
อ้ายไม่ได้มาไม่ได้กด
เย้ และแล้วพวกเราก็สามารถออกมาจากป่าลึกนั่นจนสำเร็จ
เย้
และต้องบอกเลยว่าขวานของพี่โม่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้นะต้อง
อืม
เป็นปริศนาสำหรับพวกเรามากๆเลยอ่ะ
ใช่อยากรู้เหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
ต้องรออัปเดตป่ะเพื่อน
ใช่ มันต้อง
ฉันคิดว่านะในอนาคตเนี่ยขวานนี้อาจจะสู้กับสัตว์ประหลาดได้ก็ได้หรือไม่ก็
มีอัปเดตนะ
โอ
ขวานนี้อาจจะเอาไว้ใช้ตัดฟืนตัดไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
้ อ๋
ใช่แล้ว
ก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย
ขวานน่ะอาจจะตัดต้นไม้ได้
้
แต่ตัดใจจากเธอน่ะ
แต่
ไม่ได้หรอก
โอ้ย
ไอ้
ฉันจะกลับบ้านตรงไหนเนี่ยโดยที่ไม่ต้องมานั่งรถคันเดียวกับพี่โม่
เออ <chuckles>
นายไม่ต้องกลับบ้านหรอกนายเอาขวานเฉาะหัวชาโม่แหละ
เสี่ยวมากไม่ไหวเลยบ๊ายบาย